อรุณสวัสดิ์ สำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ ญี่ปุ่นแล้วนะทุกคน วันนี้เราเลยจะไปตะลอนซื้อของ ฝนตกนะทุกคน อากาศเย็นมากเลยอะ น่าจะประมาณ 17-18 องศาได้นะ ดูดิลมแรงมากเลยอะ ร่มเราจะเอาอยู่หรือเปล่า ถึงแล้วทุกคนร้านดองกี้นะ จะอยู่ซอยเดียวกันกับอีกอซิล่านี่แหละ เดินเลาะมาจากกอซิล่าแล้วก็ตรงมาแป๊บเดียวถึงแล้วนะ แล้วเราไปตะลุยกัน เราใส่ร่มลงไปนะทุกคนนะ แล้วก็ดึงออกมา ใส่ร่มเราเข้าไป นี่ร่มเรา ทะดาน ต่อ กันที่ชั้น2นะ ดูดิลายน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นลายที่1 <laughs> ดันกินนะ ไปหรอกสำอางนะตรงเนี้ย สำอางช่วย ไม่รู้ใช้อันไหน อันนี้เป็นกล่องกล่องนี่คืออะไรอ่ะ เป็นเหมือนตลับตลับอันเล็กๆแบ่งใช้ไปประจำวันเนาะ ว่าจะเอาไว้สีน้ำเงินเนี่ย แต่อันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยมันเขียนมอยเจอไรซ์ โลชั่น แต่มันเป็นเหมือนน้ำใสๆเหมือนโทนเนอร์ปะเนี่ย อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ อันเนี้ยเป็นชีสอ่ะ คือแม่เป็นคนที่ชอบกินชีสอยู่แล้วไง คิดแคท ชั้น4เป็นกระเป๋านะทุกคน เหมือนเป็นแบรนด์เนมนะ
いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。本日もご来店いただきまして、誠にありがとうございます。ご覧になりたい商品がございましたら、お気軽にスタッフまでお声掛けください。
แต่เราอยากได้กระเป๋าเดินทางใบหนึ่งนะ
いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。
เพราะว่าของเราเริ่มเยอะขึ้นนะ โดยเฉพาะของฝาก
いらっしゃいませ。本日もご来店いただきまして、誠にありがとうございます。ご覧になりたい商品
เราอยากได้น้ำหอมโค้ดอันนึงอะ และแล้วกระเป๋าเราก็งอกมาหนึ่งใบแล้วทุกคน <laughs> แต่จริงๆเราอยากได้กระเป๋าเป้นะ เวลาเอาแบบไป backpack อย่างเงี้ย เราก็เลยซื้อที่นี่นะ มีหลายยี่ห้อมากเลยอ่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้รีบนะ เพราะว่ามัน10 โมงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินกลับโรงแรมกันนะ โรงแรมเราก็อยู่ข้างข้างข้างๆนี่เลยนะ ฮิกาซิล่าเนี่ย น่ารักมากปากอ่ะ แหลมๆเนี่ย
ตัวโปรดตัวใหม่ ไปช่วยหา กว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่กว่าจะสื่อสารกับเจ้าหน้าที่รู้เรื่องอะ
นุ่นคนโน้นน่าจะดีใจกว่าคนลูกนะ ได้มาอีกแล้วตอนเช้าอีกแล้ว
จะกดจะชะพองหรือว่าจะลูกตา ตอนนี้เหมือนโรงเรียน เอ้าทำไมกัน
อย่าได้มา
ไม่ได้
พ่อมา มาดิ
แม่หิวข้าว
พ่อบอกนะ เลยเหรอ ใช่ไหม
โอเค
ไม่เดินไปข้างหน้าอีกหน่อย
ไม่นะไม่นะไม่ พ่อ อุ้ยคราวนี้เราได้
พอมันถึงกึ๊ดมันกระแทก แล้วมันแค่ให้ตรงนี้มันอ่อนๆอะไรอีกเหรอ
เอา
โมเดลเนี่ยเหรอ
ใช่
นะตามแผน
พ่อรู้ไหมเราต้องขี้ข้างบนได้เราขี้ข้างบนได้
โอเค
ถ้าไม่โดนตรงเนี้ย
อ่า
ถ้าโดนตรงเนี้ยเราก็จะขี้ไม่ได้
โอเค
ถ้าเราต้องไป
โอเค อ่าขอดูแล้ว
ได้ วิ่งทำแผลแล้วใช่ไหม
ขอทุกคนนะ มันหมุนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเพิ่งเอ้า โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งซีรีส์กดอ่ะ เฮ้ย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 
นายนะนาย
นิดเดียวเอง
ไป
มา
ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ เราจะต้องรีบไปนะ เป็นไรกันล่ะทุกคน ทุกคนแต่ร้านนี้มีข้าวหน้าหมูนะ หรือเอาข้าวหน้าหมู ไปเข้าไปดีกว่า อะไรอีก
โอเค
มีราเมง
พอแล้ว
เอาราเมงเผ็ดได้ไหม
โอ้ยทานหมดเหรอ
ไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดก็ไม่เอาแค่สองอย่างพอแล้ว
อันนี้ไหมล่ะ
ของกี้ล่ะ
เอาหกชิ้นเนี่ย
ออกชิ้นนะ อ่ะลูกนี่
อยากไปนะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยว
โอ้เย็นจัง โอ้
เข้าตรงนี้ก็ได้
ให้พ่อกับลูกเขาไปกดกาชาปองกันนะทุกคนไปตู้คีบตู้หนีบของเขานะ เดี๋ยวจะมาดูของ อันเนี้ยดีมากเลยอ่ะ อันเนี้ย ชอบอ่ะ มีหลายสี เหมือน for you for you too ปะ แป้งยี่ห้อนี้อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เราเจอแมวแล้วเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันต่อนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ABC Mart นะ สาขาชินจูกุนะ ตรงข้ามบิ๊กคาเมล่าเลยนะ เป็น ABC Mart นะทุกคน
รองเท้าเนี่ยมันใส่แต่ที่มันย้ำเนี่ยแหละครับ
โอ้ไปไม่สุด อ๋อนี่ได้ไหม มันไม่สุดแต่ก็เป็นว่าเป็น อืม
ก็ได้นี่
โอ้ยมันอ่อนค่ะ มันอ่อนแรงอ่ะ
เอามาเอา ก็นะ
หมดแล้วเหลือไม่ได้อะ
เฮ้ยเต็มมือพี่เลย
หมดเลยอ่ะ หมดเกลี้ยงเลยอ่ะ ตังอ่ะ
อืมพอแล้วนะแค่เนี้ย
เอาเลยเหรอ
โอเค
เอาเลยเหรอ
มันเบี้ยวอีกแล้ว
มายืนเลยอ่ะ
ฝนตกนะทุกคน
เพราะไม่มันแข็งขึ้นมาไง ไปพ่อครับ
เด็กเด็กเศร้า เด็กเศร้า
อ๋อห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายรูป
อ๋อ
สั่งที่นี่ไม่ได้ลูกต้องสั่งที่ไทย Shopee อ่ะ พูดที่หนูขับพี่ ไอ้พวกนี้มันก็สู้กันนะ ไอ้ที่มันมาทำตัวเป็นคนจรจัดแล้วก็กางร่มนั่ง
มารับกระเป๋าที่โรงแรมนะทุกคน เราทำเวลาดีมากเลยนะทุกคน เที่ยงตรงเป๊ะ เราออกจากโรงแรมนะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟ Express to นาริตะนะ
เออ
นั่นก็คือ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นาริตะเอ็กซ์เพรส
เดี๋ยวพ่อไม่มีมือช่วยถือลูก เดี๋ยวไปถึงก่อน
เราไปออกตั๋ว Express มาแล้วนะ ที่เครื่องนะทุกคน ไปจองที่นั่ง นี่ไงลูกสีแดงเนี่ย
นี่ก็กำลัง
นาริตะเอ็กเพรสกี้เดินตามเส้นสีแดงไปเลย เนี่ยไปที่สนามบินเห็นไหม เขากลัวนักท่องเที่ยวหลงนะ สีแดงไปเลยวิ่งไปเลย <laughs> สีแดงห้ามออกจากแถวนะ ห้ามออกจากแถวสีแดงนะ เดี๋ยวหลงนะ จากชินจูกุไปที่ Terminal 1 ที่สนามบินนาริตะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาทีนะทุกคน เป็นรถไฟ ที่จอดเฉพาะสถานีใหญ่ๆนะ โตเกียว ชินจูกุ ชิบูย่าอะไรประมาณเนี้ย อุเอโน่เนี้ย แล้วก็ไปที่นาริตะเลยประมาณ 62 63 กิโลเมตร
Stopping at Shibuya, Shinagawa, Tokyo, and Narita Airport, Terminals 2 and 3.
乗車券のほかに指定席特急券が必要です。
Ladies and gentlemen, welcome aboard the Narita Express bound for Narita Airport. All seats on this train are reserved.
8AB นะทุกคน
Please check your ticket to make sure you are in the correct seat.
แม่กี้อยากได้ รถองุ่น
ที่นั่งนะลูก
Cars 6
พี่อยากได้รถองุ่น
and 12 are for passengers.
ご利用される航空。
Please get off at the next station, the station for Narita Airport Terminals 2 and 3.
เป็นการใช้ JR Pass All Area 7 วันได้คุ้มค่ามากเลยนะทุกคนนะ รอบสุดท้ายแล้ว bye bye ได้กลับมาหนึ่งใบ พอทำงานสนามบินแล้วเห็นสนามบินประเทศที่เจริญแล้วรู้สึกแบบ ว้าวอ่ะ <laughs> นี่ไงคะทุกคน Zip Air Bangkok
This is an announcement for Zip Air Flight 51 direct service to Bangkok Suvarnabhumi Airport. Check-in for Zip Air flight to Bangkok Suvarnabhumi Airport will close 1 hour prior to the departure time.
ได้แล้วไวมาก
Passengers who have not checked in.
เราซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มนะทุกคนแม่ซื้อ 23 กิโล ส่วนพ่อซื้อ 14 กิโลนะ เพราะว่าเรามีกระเป๋า2ใบ ที่ใส่เสื้อผ้านะ นอกนั้นเป็นอ c เซสซอรี่แล้วก็เป็นของฝากนะทุกคนที่ซื้อกระเป๋าเพิ่มใบหนึ่งคือของฝากนะ
มันทำให้แม่ไม่ทับตุ๊กตากี่แล้ว
<laughs> เอ้ยแม่ขอทับหน่อย โอ้ น่าอร่อยมาก
อันนี้คืออะไร
มีหมีแพนด้าด้วย Thank you. มีแพนด้า น่ารักอะ
Strictly prohibited throughout the cabin,
เที่ยวสนุกไหมครับ
including the aisles and restrooms.
สนุกครับ
อยากมาอีกไหมครับ
อยากมาอีกครับ
なお、電波を発する電子機器の
โอเค บ๊ายบาย
พี่ก็บอกพ่อไปแล้วว่าอยากมาอีก
使用は法律で禁じられています。
อ้าวเหรอบอกพ่อไปแล้วเหรอ
The use of devices.
โอเค
ご確認ください。All passengers,
พระอาทิตย์ กำลังตกดินสวย
as we are experiencing some turbulence at this moment.
มากๆเลยอ่ะ
However, it does not affect the safety of this flight.